ในเหตุการณ์นี้มีคนไทยเนี่ยเสียชีวิตไป2รายเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะหนึ่งในนั้นคือนายสุทัศน์หรือว่าทัศน์บุญเรืองอายุ31ปีเป็นชาวอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ตำแหน่งโฟร์แมนนะฮะล่าสุดร่างของนายสุทัศน์เนี่ยได้นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดโคกเกลาตำบลโคกมะขามอำเภอประโคนชัยมีกำหนดจะฌาปนกิจเนี่ยนะฮะในวันที่1ธันวาคมนี้
ค่ะ
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะฮะโดยเฉพาะนางสาวโสปิตาอายุ
ค่ะ
28 ปีเป็นภรรยาของนายสุทัศน์ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเพราะทำงานอยู่ที่เดียวกันนะ
อืม ค่ะ
คุณโสพิตาเนี่ยเล่านาทีเกิดเหตุบอกสามีทำงานอยู่กับบริษัทเนี้ยประมาณสัก6ปีแล้วต่อมาตนก็เข้าไปทำงานกับสามีด้วยกันจนถึงขณะนี้ตนทำงานกับสามีได้ประมาณสัก4ปี ก่อนหน้านี้คุณผู้ชม2เดือนที่ผ่านมาสามีได้เลื่อนตำแหน่งเป็นโฟร์แมนและก่อนเกิดเหตุสามีอยู่ด้านบนนะครับ
อืม
ส่วนตนเนี่ยอยู่ด้านล่าง
ค่ะ
กำลังจะนั่งลงไม่ถึง1นาทีเห็นสะพานเนี่ยถล่มลงมาแต่ณวินาทีนั้นตนเองไม่ได้รับอันตรายนะครับหลังจากนั้นมันเกิดความโกลาหลเกิดขึ้น พยายามค้นหาสามีแต่ก็ไม่เจอฮะ
อืม
จนกระทั่งมีหน่วยกู้ภัยเนี่ยมาค้นพบว่าสามีของเธอถูกทับจนเสียชีวิต คุณโสภิตายังบอกนะฮะก่อนหน้านี้สามีเคยเล่าให้ฟังฝันเห็นผู้หญิงเนี่ยจะมาเอาชีวิตไปแต่ตนก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะแค่ความฝันแต่ครั้งล่าสุดประมาณสัก 2 ทุ่ม
บ้าน ข้างล่าง
สามีบอกก่อนออกไปทำงานอีก
กำลังเดินมานั่ง
เธอ
ได้แป๊บเดียวค่ะ
อืม
ฝันเห็นผู้หญิงคนเดิมจะมาเอาชีวิตอีกแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ก็นัดกันมาบอกว่าหลังเลิกงานเช้านี้จะไปสะเดาะเคราะห์ด้วยกัน แต่ไม่ทันนะเพราะเวลาตี
อืม
4คานเหล็กทับสามีเสียชีวิตก่อนครับ
ก็แฟนฝันว่ามีผู้หญิงจะมาเอาชีวิตไปค่ะ แล้วทีนี้ แค่พูดแค่นี้เองแล้วเกิดอุบัติเหตุเลย
ฝัน มาเล่าให้เราฟังช่วงตอนไหนครับ
ใช่ช่วง 2 ทุ่มค่ะช่วงออกมาหน้างานแล้วค่ะ
คือ2 ทุ่ม2 ทุ่มใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเหตุเกิดช่วง
ตี 4กว่า ก็เคยฝันแล้วรอบนึงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวค่อยไป สะเดาะเคราะห์ให้ แล้วทีนี้มาบอกอีกรอบหนึ่งก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้น่ะจะพากันไปสะเดาะเคราะห์ แต่ว่าไม่ทันแล้วค่ะ
ขณะที่นางสุขใจบุญเรืองอายุ 45 ปีนะฮะเป็นพี่สาวของผู้เสียชีวิต
ค่ะ อืม
บอกว่าอยากให้บริษัทที่ทำงานประเภทนี้รักษาความปลอดภัยให้ดีกว่านี้เท่าที่ทราบเนี่ยนะเกิดเหตุหลายครั้งโดยเฉพาะถนนพระราม 2และอยากให้บริษัทหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมารับผิดชอบเพราะน้องชายเนี่ยอายุยังน้อยอยู่เลย 31 ปีเท่านั้นเอง
ค่ะ
ยังมีอนาคตอีกไกลโดยเฉพาะลูกเนี่ยเพิ่งอายุ
อืม
8 ขวบเท่านั้นเองนะฮะ
โอ้โฮ เขาแบบมีแบบอะไรที่มาตรการอะไรที่แบบดูแลพนักงานอะไรที่แบบ ให้มันดีกว่านี้นะคะอย่าปล่อยปละละเลยอะไรเงี้ยค่ะให้มีแบบ safety มีอะไรแบบ คนที่ทำงานนะเนาะค่ะอยากให้แบบได้รับความปลอดภัยอ่ะ
คืออยากให้ตระหนักเรื่องความปลอดภัย
ใช่ค่ะ กลัวแบบว่าเขาจะไม่จ่ายอะไรเงี้ยตามที่เขาได้พูดไว้อ่ะ
คือเรื่องการเยียวยา
ค่ะใช่เพราะว่าเราก็ไม่มีเงินอ่ะเนาะเราก็ไม่อยากให้น้องชายเราตายฟรีอะค่ะ ยังไงก็อยากให้เขาแบบรับผิดชอบอะค่ะ
คือทางบริษัท
ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกคนด้วยนะคะยังมีผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งรายค่ะเป็นชาวจังหวัดนครพนมค่ะคุณผู้ชมมีนามว่าคุณโจ้นะคะทันทีที่ร่างเนี่ยถูกส่งตัวไปที่บ้านเกิดคือที่จังหวัดนครพนมนะคะคุณพ่อถึงกับปาดน้ำตาเลยนะคุณก๊อฟแล้วก็จุดธูปบอกว่าถึงบ้านเราแล้วนะลูกเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
บางซองไว้น้องเอ้ย บางซองน้อง หอยเฮือนแล้วน้องเอ้ยหอยเฮือนแล้ว
เงินขึ้นซ่านเฮา ฮอดเฮือนฮอดซานเฮาแล้ว ขึ้นเมื่อเฮือนเมื่อซานเฮาได้ลูก
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศเศร้ามากๆเลยนะคะคุณกอบที่จังหวัดนครพนมนะคะพ่อแม่และครอบครัวสุดเศร้ามากเลยค่ะเมื่อมารับศพของนายอภิวัฒน์พระพันทางหรือคุณโจ้นะคะอายุ30ปีอายุก็ไม่เยอะเช่นเดียวกันนะคะคนงานก่อสร้างที่เสียชีวิตในเหตุการณ์คานถล่มที่ถนนพระราม2ค่ะโดยหลังจากแพทย์ชันสูตรพลิกศพตามกระบวนการแล้วนะคะก็ได้มอบศพของนายโจ้ค่ะให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดนครพนมนะคะบรรยากาศที่บ้านเลขที่145หมู่9อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะนายสำเริงพระพันทางอายุ48ปีและนางกันนิกาทุมทองหรือคุณหลังนะคะอายุ48ปีเป็นคุณพ่อคุณแม่ของนายโจ้ผู้ตายนะคะได้ปัดกวาดจัดเก็บสิ่งของเพื่อเตรียมรอรับศพของลูกชายค่ะมีญาติและเพื่อนบ้านก็มาให้กำลังใจแก่ครอบครัวของผู้สูญเสียนะคะทันทีหลังจากรถตู้ได้นำร่างไร้วิญญาณของนายโจ้เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายมาถึงบ้านค่ะก็มีการประกอบพิธีรับศพตามประเพณีมีภาพสะเทือนใจค่ะคุณผู้ชมที่คุณแม่นางหลังนะคะร่ำไห้สะอึกสะอื้นอยู่ตลอดเวลาเมื่อเห็นโลงศพของลูกชายจากนั้นก็ย้ายโลงศพไปวางไว้ในบ้านค่ะนายสำเริงผู้เป็นพ่อพยายามกลั้นน้ำตาไว้นะคะจุดธูปหน้าโลงศพด้วยมือที่สั่นเทาพร้อมบอกลูกชายว่าถึงบ้านเราแล้วนะลูกเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพที่สะเทือนใจที่สุดนะคะคือนายโจ้นะคะยังมีลูกอีก4คนนะคะ คือมีลูกชาย 3 คน คนแรกอายุ 14 ปี คนที่ 2 อายุ 13 ปี คนที่ 3 อายุ 9 ปีค่ะ นั่งร่ำไห้รอรับศพพ่อและจุดธูปไหว้พ่อด้วยความเสียอกเสียใจค่ะ ส่วนน้องข้าวฟ่างนะคะคุณผู้ชมเป็นลูกสาวคนสุดท้อง อายุแค่ 3 ขวบ นอนหลับไม่รู้เรื่องอยู่ในห้องนอนนะคะโดยไม่รู้ว่าพ่อตัวเองนั้นเสียชีวิตไปแล้วค่ะ ทางนี้ทางครอบครัวก็วอนผู้ที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือตามความเหมาะสม คือห่วงที่สุดนะคะในเรื่องของทุนการศึกษาอนาคตของลูกผู้เสียชีวิตทั้ง 4 คน เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัว ปกติก็จะทำงานรับจ้างหารายได้มาส่งเสียดูแลลูกและครอบครัว แต่พอขาดเสาหลักคุณผู้ชม แน่นอนที่สุดค่ะก็จะกระทบความเป็นอยู่ของลูกๆอย่างแน่นอนนะคะ เบื้องต้นการเยียวยาของผู้เสียชีวิตจากคานเหล็กถล่มในครั้งนี้ ค่าทำศพสำหรับคนงานชาวไทยรายละ 50,000 บาท เงินทดแทนรายละ 792,792 บาท และเงินบำเหน็จไม่รวมดอกผลนะคะ ส่วนผู้เสียชีวิตที่เป็นชาวเมียนมา 2 ราย ได้เงินเยียวยาเหมือนคนไทย ยกเว้นเงินบำเหน็จเพียงอย่างเดียวค่ะ
คุณแม่เนี่ยยังกล่าวทั้งน้ำตานะฮะ
ค่ะ
วิงวอนผู้เกี่ยวข้องรวมทั้งบริษัทที่ลูกชายเนี่ยทำงานอยู่ช่วยแบ่งเบาภาระตามความเหมาะสมอันนี้ย้ำนะฮะที่เป็นห่วงอยู่ณขณะนี้คืออนาคตของหลานทั้ง4คนนี่แหละจะไปยังไงต่อเป็นห่วงเรื่องของทุนการศึกษาเนื่องจากลูกชายผู้ตายเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวทำงานหารายได้มาจุนเจือลูกน้อยและก็ยังติดภาระส่งงวดรถกระบะที่เพิ่งถอยมาแค่1ปีเท่านั้นเองโดยนอกจากเงินบำเหน็จรวมระยะเวลา10ปีในจำนวนนี้แล้วแต่ค่าแรงของลูกชายก็ไม่รู้จะเพียงพอส่งลูกหลานเรียนจบหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
คุณกนิกายังบอกนะฮะหลังจากที่นางสาวบีศรีสิงห์อายุ27ปีชาวลาวอดีตภรรยาคนที่2ที่เลิกลากันไป3เดือนเนี่ยได้นั่งรถตู้พาร่างลูกชายเนี่ยมาส่งถึงบ้านแล้วก็โปรยเหรียญเปิดทางมาตลอดตกดึกเนี่ยอดีตลูกสะใภ้รายนี้ก็มาเล่าให้ฟังความฝันเนี่ยนะฮะบอกว่าลูกชายเนี่ยมายืนร้องไห้อยู่หน้าบ้านนะเข้าบ้านไม่ได้แล้วก็หนาวสั่นด้วย
เห็นใจ
แล้วก็ได้มีการทำพิธีทางความเชื่อนะคุณผู้ชมฮะล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ทราบข้อมูลจากทางญาตินะครับว่าจะเลื่อนการฌาปนกิจศพออกไปก่อนหลังจากที่กำหนดการเดิมเนี่ยจะมีวันจันทร์ที่2ธันวาคมนี้
ค่ะ
เป็นวันเสาร์ที่4ธันวาคมนะครับเนื่องจากทางบริษัทนายจ้างของนายอภิวัฒน์เนี่ยนัดเจรจานะฮะเสียชีวิตในวันจันทร์ที่2ธันวาคมนี้โดยเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าทางบริษัทนะครับจะจ่ายเงินชดเชย1ล้านบาทหัวหน้าเนี่ยจะให้เงินช่วยเหลือเยียวยาอีก 50,000 บาทจากนั้นก็จะยื่นเรื่องการเสียชีวิตของนายอภิวัฒน์ต่อประกันสังคมเพื่อรับเงินทำศพและก็เงินทดแทนต่อไปทีนี้ผู้สื่อข่าวได้ถามถึงความพึงพอใจในการได้รับเงินชดเชยเยียวยาทดแทนเนี่ยนะฮะนางสาวกนิกาบอกว่าเงินจำนวนดังกล่าวที่ได้รับเนี่ยตนไม่มั่นใจจะเพียงพอเป็นค่าดูหลานทั้ง4คนหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่ก็ตอนนี้เริ่มทำใจยอมรับได้แล้วหลังจากที่ลูกตัวเองนั้นเสียชีวิตไปนะฮะ
โอ้เห็นใจจริงๆนะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ